สวัสดีครับอยู่กับช่องโฮมฮัก Channel ครับ มื้อนี้
มาเอาตู้เย็นมาเลย
มื้อนี้นัดรวมตัวกันเนื่องเนื่องในวันอัน
เห็นป่ะยาย
หวยออก
พอดีก็มาเอาตู้เย็น
อันเรื่องของเรื่องก็คือว่าอัน น้าม่อมเพิ่นหมานครับ เออเจพ้อยเพิ่นหมานครับงวดนี้หมานอัน สองเจ็ดสองเพิ่นหมานเพิ่นก็เลยอัน นัดร่วมตัวกินข้าวแลงนำกันครับ มื้อนี้ครบทีมครับมื้อนี้ก็เลยเฮ็ดคลิปให้เบิ่งครับ
เครื่องหมู่บ้านนี่
เดี๋ยวจะน้อยพาไปอันพาไปเบิ่งอันผู้เพิ่นหมานนะครับเด้อ
บ้านพาไปงวดหน้าเอาไหมเด้อจ้าเอาหลายๆแสนเด้อแฟน เอฟ ซี ทุกคนเดี๋ยวสิให้หลายๆแสน
เอองวดหน้าเพิ่นสิให้ใหม่เพิ่นสิให้อีกว่าซั่นครับเดี๋ยวพาไปสัมภาษณ์อันผู้เล่าสุ
โอ้พอดีเราไปพ่นไปหลายอย่างเลยไปซื้อ
บัดนี้เฮาสิมาถามมัน บัดนี้เฮาสิมาถามความรู้สึกผู้เพิ่นถูกอันโชคดีนะครับบัดนี้ นี่ครับผู้เล่าโชคดีก็หมู่สำหรับมื้อนี้นะครับน่านับพ้อยครับ อันได้ยินข่าวว่าโชคดีแห้งแม่นบ่ได้หลายกว่าหมู่ได้เนาะ
ได้หลายกว่าหมู่อยู่นี่ล่ะ
ได้หลายกว่าหมู่อยู่นี่ได้ถือมาจักงวดแล้วบัดที่นี้
ถือมาโอ้ยตั้งแต่มาอยู่อยู่นี่หวยออกสี่งวดก็ถือสี่งวดแล้วเด้
เห็นบ่นี่แหละครับ ผู้เพิ่นผู้เพิ่นเป็นเจ้าภาพเด้นี่มื้อนี้
ถือสี่งวดแล้วงวดหน้าสิเอาอีกอยู่
งวดหน้าเอาอีกเนาะงวดหน้าให้ถือนำหลายๆนะเด้อ
งวดหน้าสิเอาหลายแสนอยู่
อืมมองเลขมองมากกับมีมองมากอยู่
มีอยู่มันมีที่มาที่ไปอยู่จ้า
แต่ว่าเฮาบ่บอกติให้จังได
จ้าเดี๋ยวค่อยบอกให้ออก
ขนาดก็ติดตามมันติดตามอยู่ในช่องเฮานี่โลดเนาะ ว่าอัน ใกล้ๆมือก็ติดตามอยู่ในช่องเฮาเนาะ
ใกล้ๆมือนั่นล่ะพุ่นละ จังสิได้มา
เออ
ค่อยมาหันก็ บอกเขาเจ้าก็ได้สามตัวอยู่
อืมถึกน้ำลายหลายครับบางหันคนถึกน้ำเพิ่นหลายหลายอันอยู่เทิงๆนี่ก็อัน ถึกน้ำเพิ่นได้นี่นี่สองคน อันนี้เจ้าของซ่องดอกครับนี่ อันนี้เจ้าของซ่อง
ห้าสิบหกสิบบาทนี่ล่ะ
อันนี้อันคนน้อยครับนี่
หน่อยทุนน้อย
แต่ละไม่ใหญ่อยู่เทิง
จ้า
ๆไม่ใหญ่อยู่เทิงๆกว่าหมู่ อันนี้ร้านน้อยนะครับนี่ร้านน้อยสองคน ร้านฟิลเลอร์ อันอยู่ไกลๆพูนชื่อว่าจูนจูน มื้อนี้มาพร้อมหน้าพร้อมตาครับมื้อนี้ อันเพราะว่า
อันนี้ก็ร้านหน่อยป่ะนี่
อันใด
นี่นี่
อันนี้ร้านใหญ่ครับนี่ร้านพ่น เว้าอยู่นี่ร้านพ่นครับนี่อย่าเฮ็ดจังซั่น
บ่แม่นร้านหน่อยตอนนี้
ร้านใหญ่ อันนัดร่วมตัวกันมื้อนี้ว่าเป็นหยังเด้ สองเจ็ดสองเป็นเหตุ สังเกตได้พะนะ อันนี้ อันนี้แผนกประกอบอาหารด้วยครับนี่ เมนูที่เราจะทำวันนี้ก็คือ ย่างอีหยังนี่
เพื่อเอาสูงแต่มัน
นี่ครับแนวสิย่างย่างใส่ ย่างใส่แล้วก็ย่าง ย่างนากากย่างนาหมู ครับ มื้อนี้ร้านเจมกับร้านนั่น นิกกี้นะครับนี่เชฟ นี่
ครับ
สวัสดีครับนี่พระเอกประจำช่องสองคนนี่แหละครับ มามาซิมฝีมือ
เอาใส่เลยไหมเรา เออเอาก่อน
สิ่งงามเอาคือเบาไปน้ำไป คือว่าพากันพริกให้กู กูไทยนะ
ถ้าผมเนี่ยถ่ายโปรโมชั่นโปรแกรมนี้นะครับ เราเมืองเรา
ว้าวพี่ครับอันหนึ่ง หนึ่งอัน
อาหารประจำวัน
หนึ่งข้าวโพดโดยคนน้อยเด้อนี่มันของคนน้อยปะ <laughs> คนน้อยบ่ออกน้ำมูข้าวโพดเด้อของคนน้อยเด้อนี่ ข้าวโพดหนึ่งก็มีเด้อครับ
ถึงสองแสนเอาเล่น
เดี๋ยวสิไปให้อัน
สองแสนนี่
นิกกี้ชิม ว่าสิหวานหรือบ่หวาน
ใจขายยาง
อืมอร่อยอร่อย
สุดยอดเลย
อืมกี่คำก็ยังเหมือนเดิม
แบ่งๆกันไปสินะ
ขึ้นไปเบิ้งอยู่ขึ้นไปเบิ้งเทียงอยู่ท่านหูจะทางไป
ร่วมด้วยช่วยกันอันนี้คือการซอย
กล้องเขาน้อยแล้วก็จะ
ซอยอีหยังก็ซอยย่าง
ย่างหูหมู
ย่างหมูนี่แหละย่างหูหมูนี่แหละ
หน้ากากหมู
ย่างหน้ากากหมู
ต้นไม้ใหญ่เทคโนโลยีข้อกี่สุด
หน้ากากหมู
หน้ากากหมูโดยคนน้อย
มีทางเดียวทางเดียวกับเจียม โอ้ตกไปกันตกไปกันทีโง่มาหานายกถือว่ามันบ่
มันก็เลี้ยวเออเลี้ยวไปเลยก็เลี้ยวไปเลย
โป่งอยู่เด้อ
นี่สามแยกบางเลี้ยวสิไปของเฮาไปนี่สามแยก
กากหมูกรอบ
เราก็ไปตรงไปจักหน้อยนึงมันจะเยี่ยงๆกันมีต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ก็มีมันก็มีทางกันป่ายาง มีทางป่ายาง
ที่ไป
ไปตามตึง
มันบ่เป็นตาซัก
ลำเลียงลำเลียงกำลังลำเลียงแนวกินมากครับ นี่แผนก กองเขา
โอ้ซีฟู้ด
ยั่วๆเด้อ
ซีฟู้ดแบบจัดจ้านเลย
เงินยังไม่ได้เราสั่นไล่มาหรอ
เป็นไงจ๊ะ
อันนี้ผักกับแกล้ม
ผู้ได้มักนี่ผู้ได้มักนี่
แซ่บอยู่บ่
กินไหม
อ่ะแป้งแซ่บดิ
บอกเลยครับ แต่ว่ายำเทื่อนี่ผู้โขบ
จิ้มอะไรเนี่ย
ตอนนี้ กำลังชิมมัน ชิมน้ำจิ้มได้ครับนี่
ได้ครับอูมามิครับ
นี่เห็นไหม
เออพริกเลยเจ็บ
แผนกอันนี้แผนกซอย
เป็นน้ำจิ้มพร้อม
เฮ็ดน้ำจิ้มพร้อมแซ่บปะ
แซ่บ
อันทางพุ่นแผนกย่างเด้อพุ่น
เอาเจมส์จิ้มให้ปูหน่อย
อันนี้แผนกย่างน้องเจมส์แล้วก็ นิกกี้
เอาสั่นสำเร็จเอาไหม
เอาเด้อพัก
เนี่ยปูชาย
เนี่ยเบิ้งเหรอ
นั่งลูกหลานนั่ง โอ้มีการว่างทามีการจัดทาพร้อม
โอ้โหเฮ้ยเลยเนี่ย
คักเกิดว่า
พ่อพักหลายๆเต็มปากเลย
อูมามิอูมามิบักต้นจากอายพุ่นเด้อบาทนี่ท่าซิม อันนี้แผนกกินเด้อทางนี่ ทางนี้แผนกกินเบิดเพียเพีย แม่นมาเบิดทางนี่
ไว้มึงวันในเด้อจะให้
เอ้าอันที่ข้างในขีบมากเบิดอยู่
ให้มันมาเดี๋ยวเอางูมาต้ม
อยู่สองปีแล้วจ้ะ
ปลาอย่างนี้มันเลย ดูมันก็ไม่ได้
แต่ว่าบ่ค่อยล่างหรอกรถ เมื่อไรส่ง ปลาคืมแน่เลยปิดร้านแน่
ผู้ใหญ่บ้านไปเรียวผู้ช่วยแห่งสิพาลูกบ้านกินดูมัน
ปิดร้าน
ลูกบ้านก็บอกไม่ได้มาหอดมองแล้ว
ไปซิตะเบ็ดไปเลยนะ ญี่ปุ่นเขาเขาฮิตนะเขาฮิตเบ็ด
โอ้ยทำไมจะบอยยังไงด้วยเนาะ
เดี๋ยวนี้เมื่อไหร่ ไอ้เหี้ยว่าพยาบาลนั่นพยาบาลไปแล้วเนี่ยตั้งพยาบาลไม่ได้บาดเนี่ย ต้องไปคนได้บาดเนี่ย
บ่อุดม บ่บ่อุดม
แต่ว่าสิบ่ต้อนรับลูกบ้านมันเลยเนี่ยพยาบาล
รถซัก
บ่คือบ่คือพ่อใหญ่เสียมบ่
เดี๋ยวดินมาด้วยนะตอนนี้ไม่มีน้ำนะ แต่ที่ตัวนี้ไม่มีน้ำดิ
พ่อใหญ่ไป
เรียกมาถมมาตา
สีฟ้าฟ้าคุณจะเหมาะสม
เอาตกลงกันเด้อไผสิเป็นพยาบาลบัดนี้
มาถม
แซ่บอร่อยไหมนิกกี้ แซ่บบ่
โอ้ยแถวนั้นเลยโอ้ยไปเต้นน้ำวงเลยให้ไว้ยังคนนี้ มันหักเลย เออเราเราวงหยอดยก ที่ไหนประกาศแล้ว มันก็ดึงยันกันไป มันยัง ใส่เบียร์มันเมามันใจดีแล้วเจอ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 ไอ้เขาลองเอา ไม่เงียบเลย
มันอยู่พุ่นบ่ได้อยู่พุ่นเนาะ
ลายเครื่องเสียงของเขา ไอ้พวกเราเพลงของมันเนี่ย
ลงแค่สิบบาท มันได้ได้แค่หมื่น
กูว่าขมันเกิดมาเรื่อง
ไปว่าว่าลงจะเรียกอะไรนะ
เจ็ดสอง
มันจะหลอกเมาเนาะ
โอ้ยจะได้สามตัวสองร้อยสองร้อยคูณสองร้อยปานนั้นว้าย
เต้นจนเมื่อย
กูเลยโทรบอกคุณเจอ
เจสิแบบกับหกตัวนี่เจสิแบบนั่นเลยแหละถ้าได้เจซื้อน้ำไม่อุ้ยเท่าไดหูบ่สอง บอก
มันอยู่
ไปฮักกับไอ้นี่เด้อ
ฮักจิตไอ้ซอยพ่อซอยแม่
จ้านะไปเบิ่งไอ้นี่คนนำเนี่ย
ไปฮักยังไงเนี่ย
เนี่ย
นี่บังคับหาเลย
ให้แม่ถึงหลายๆในเด้อแม่สิซื้อไก่มาไหว พอถึงพรุ่งนี้บ่แม่
กินอิ่มแล้วก็สิได้อับลาพาจากครับ
ฟังมันช่วงไป
ไว้ส่ำนี้สัก
เขาเลยไปซื้อมาแล้ว
พอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
แล้วก็ขนมเปี๊ยะแล้วก็น้ำ